Richman Shop No หนึ่งเรื่องเติมเกม เติมเกม One Punch Man The Strongest ในราคาถูกที่สุด คุ้มที่สุด ยิ่งเติม ยิ่งลด เติมเกมในเว็บเมื่อซื้อแพ็คที่ร่วมรายการ รับไปเลย Richman Coin ใช้แทนส่วนลดได้ หรือจะเติมเกมแบบผ่อนชำระ ผ่านบัตรเครดิตที่สามารถผ่อนชำระได้นานสูงสุด สิบ เดือน พร้อมบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย สามารถเติมได้ทั้งในเว็บและไลน์เติมถูก เติมง่าย เติมไว ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ต้อง Richman Shop เท่านั้น
สวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับพบกับผมที่เคยกับแฟลชประกายแสงนตีฮะเราอยู่ในดวลศึกดวลปีศาจที่ Nobody กับเกรวิน UR มาพร้อมอาวุธเฉพาะ ศึกดวลครั้งแรกของเซิร์ฟปีศาจครับมาครับณจุดๆนี้ลุยครับผม มาครับผม buff มาครับ buff โลขึ้นมา ลุยเลย คุณพระลุยเลยครับ ลูกเตะทอร์นาโดโอ้โหใหญ่จริงปับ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 ปาไปไปยังไปร้อยล้าน damage ครับติด stun ไปหนึ่งตัว จี โฟร์ ติด stun นะครับพี่น้อง จี โฟร์ ติด stun แล้วก็โอ้โหลูกเตะวายุสลาตันไม่ใช่ <laughs> มานีกาสนายต่อครับสำหรับราชาทะเลลึกแล้วก็ฮือไม่ชื่อต่อปะฮือไม่ชื่อไปแล้วสาวหาผลสังหารนะซาเซราจีปาไปนะจุดๆนี้เป็นไงเกวินปรับความเร็วแทนโซนิกไปแล้วครับตรงนี้ไอ้คือไอ้คือขวานสัตว์ยักษ์ใหญ่ฟาดคืนกลับมาแต่ก็ไม่หวั่นแม้หวั่นมามากอยู่แล้วครับโอ้เกรวิน UR ครั้งแรกของพี่บัสครับในศึกดวลปีศาจและรอบชิงชนะเลิศครับมาเจอกับ ตะมังกรนะตะมาก่อนนะตะมาก่อนนะมาแล้วครับแล้วมาก็สัสเดกจีหาฝนสั่งงานปาไปอีกทีหนึ่งครับปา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 ไป ร้อยเก้าสิบล้าน damage ครับโอ้โห บอกเลยว่าอีกาต้องระเบิดแล้วล่ะอีการะเบิดมาแล้วครับเจอคือเลเซอร์คลั่งอาวุธสามดาวสุดหล่อที่ฉีดมาเปี้ยงมาจังหวะนี้ไม่เข้าฮะไม่เข้าฮะอีกา Goketsu ของพี่บัตหนาจะจริงๆแล้วมาแล้วครับหวานสับยักษ์ใหญ่แล้วฟาดครับยกไปแล้วฟาดไปตรงนั้นอย่างนี้โอ้โหแรงจัดราชาทะเลถึงกับติดโลกเลยทีเดียวแล้วแซ่ฟาดทะเลภูเขาหินผาต้องพังทลายไปจังหวะเตะไปทีนึงเอาแล้วจังหวะนี้กาซานายจู่โจมบ้าข้างป้าป้าป้าไป ลงไปนอนแน่นอนนะเมลอากาศลงไปนอนกองกับพื้นแล้วก็ระเบิดบึ้มบึ้มบึ้มแล้วอีกา Goketsu ระเบิดไปแล้วเราไม่ได้ระเบิดไปจังหวะนี้แล้วก็จู่โจมบ้าข้างยาด้ามาอีกทีนึง Goketsu บอกว่าติดกับ turnbuckle แล้วก็ติดไปเลยครับตรงนี้อีการะเบิดได้เรื่องอีการะเบิดได้โอ้โหอีกาฝั่งตรงข้ามยังไม่ระเบิดแต่อีกาฝั่งพี่บัสเบอร์ระเบิดไปหมดแล้วแต่สังเกตจีหาผลสังหารปามันนะจุดๆนี้ยังรับได้ได้ดีอยู่ครับยังมีโล่อยู่เลยครับตรงนี้ ยังมีโล่อยู่ครับแล้วก็โอเซโฮโคโฮปืนใหญ่ถล่มลงดาวร้างจักรวาลยาหน้ามาแล้วป่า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 สองร้อยสี่สิบห้าล้านนี่มันสายแทงของจริงหรือเปล่าครับตรงนี้โอ้โหแล้วตายไปแล้วโซนิกแล้วโดนคมด่าเฉือนไปตรงนี้เหลือแค่ Goketsu ตัวเดียวที่ยืนอยู่ในสนามเจอแซ่ฟาดทลายภูเขา Goketsu เตะ Goketsu ที่ติดบนเขายืนอยู่แล้วตรงนี้ยัดหน้ามาแล้วติดมาครับระเบิดติดเหนียวหนืดแล้วไฮยาขืนหรือเปล่าครับ หายากคือหายากคือขวานสับยักษ์ใหญ่ปาดมาตรงนี้ชุบชีวิตมาสองยังไหวหรือเปล่าครับจะเอตัวเองขึ้นมาสองเป็น จี โฟร์ กับราชาทะเลเลือดโดนคืนเลเซอร์ข้างจากฝั่งตรงข้ามฉีดมาใส่ จี โฟร์ แถวของโบลอสฉีดมายังรับแรงกระแทกได้ดีอยู่เอาละครับตรงนี้แล้วมีการสนายาหน้ามาอีกทีนึงจากการเกิดขึ้นมาจู่โจมบ้าข้างอัดกระเทินบ้าขึ้นแล้วก็ยังยืนได้อยู่ครับสบายสบายชิวๆจัดๆแล้วก็มากันต่อครับมีการสนายาใส่โซนิกแล้วโซนิกบอกกูผิดอะไรแต่ยังไม่ทันไรก็โดนลื่นเลเซอร์ข้างยาหน้ามาที่แถวเกรวินกับโบลอสยาหน้ามาอีกทีนึงแต่ยังมีโล่อยู่ครับตรงนี้โอ้โหสุดยอดไปเลยระเบิดเพี้ยมาแล้วใส่ฟ้าสลายภูเขาจาก Goketsu ฝั่งตรงข้ามโอ้โหยังไหวอยู่ครับสบายสบายครับแล้วก็มาครับมีการเอาคูแต่ระเบิดไปแล้วแล้วเกรวินกำลังจะแตกครับแต่ไม่เป็นไรครับเรายังมีเมลสกาดอยู่ครับตรงนี้ มาครับเกรวินครับได้รีเลือดขึ้นมาแล้วก็ มาก็ลูกเตะทอร์นาโดโอ้โหใหญ่จริงปับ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 ปาไปไม่ติด stun ก็ไม่เป็นไรแต่ จี โฟร์ หายไปแล้วครับนีกาซานายก็จู่โจมบ้าข้างใส่ราชาทะเลลึกที่เมเจมเยอะเหลือเกินแต่ว่าเมเจมก็ต้องหมดไปแล้วก็โดนพิษไปตรงนี้ระเบิดระเบิดแล้วก็มาครับขวานสับยักษ์ใหญ่ปาดมาณจุดๆนี้ยกขึ้นมาแล้วปาด เหินขึ้นฟ้าปาดมาแล้วก็ชุบชีวิตมาสองตัวแล้วก็ยังไงต่อดิเซเดลจีหาฝนสังหารนะปาไปตรงนี้ปะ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 ปาไปตายสักตัวหนึ่งไหมขอตายตายไปสองเลยละกันโอ้โหแล้วมาครับนีกาซานายาหน้าไปทิ้งนึงจากเมลสกัดที่เลือดหมดไปแล้วแต่ยังไม่ลงไปนอนสักทีนึงครับอ่าแล้วติดพิษไปสองตัวตรงนี้แล้วลงไปนอนกองกับพื้นแล้วเราเราเราแตกไปแต่ว่าเกิดขึ้นมาสองใหม่ไม่เป็นไรไม่ใช่ปัญหาของขวานสับยักษ์ใหญ่มาแล้วครับมาแล้วปาดไปตรงนี้ตายไปหมดเลยไหมตายไปหมดแล้วโบร้อนลีโล่แล้วเรียบร้อยตายหมด งดเชื่อเบอร์ทวงและพีบัตก็เป็นแชมป์ของเขตศึกดวลในที่สุดประจำสัปดาห์นี้ด้วยทีมปีศาจพลังสองร้อยหกสิบเอ็ดล้านครับตรงนี้สี่นาทีเท่านั้นฮะ โอ้โห ตรงนี้อาจจะผมพาไปดูกลยุทธ์หน่อยแล้วกันมีคนบอกว่าอยากดูกลยุทธ์เหลือเกินถ้าเขาบอกว่าไม่มีรีวิวกลยุทธ์สักทีบอกให้เขามาดูคลิปนี้ละกันครับกลยุทธ์ปรับใหม่ครับตรงนี้ครับเพราะว่าปีศาจนั้นต้องเน้นความไวแล้วครับเพราะว่าการมาของเกรวินครับเลยยัดมาที่ ความเร็วครับปีศาจยัดความเร็วมาตรงนี้ครับแล้วก็เป็นแน่วแน่ครับเป็นแน่วแน่ฮีโร่ครับฮีโร่ใช้แผ่นจู่โจมครับแผ่นจู่โจมพร้อมกับสาหัสครับส่วนอาวุธครับอาวุธเป็นเลือดเย็นครับไล่อันตีนะครับแล้วก็ห้ามขยับครับห้ามขยับส่วนต่อสู้ครับต่อสู้ก็เป็นสูญเสียกับหยดนะครับเทคนิคครับเทคนิคเป็นระเบิดนะครับแล้วก็ลบพิฆาตส่วนพลังครับฟื้นชีพแล้วก็สนับสนุนครับเอาละครับศึกดวลปีศาจเดือดขนาดนี้ศึกฮีโร่เป็นยังไงบ้างครับไปดูศึกฮีโร่กันบ้างฮีโร่จีน่าวูดได้แชมป์ครับจากแดนดีเป็นไงครับไปดูกัน เอาละครับมานะจุดๆนี้ก็ ชิวๆฮะชิวๆชิวๆ ไปครับ มา ควรควงมาควงมาตรงนี้ผมจะไม่ค่อยพลาดเท่าไหร่นะเพราะว่าผมเจ็บคอจากนัดที่แล้วไปแล้วมาครับวรชาฟาดกระหน่ำซัมเมอร์เซลปาบปาบน่าจะจบไวป่ะจีน่าวูดก็น่าจะจบไวนะ จีน่าวูดน่าจะจบไว มาครับเสียงความหวัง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 คิงเอนจินครับปาดมาเออจีน่าวูดอยู่ฝั่งสีฟ้าด้วยนะครับสบายเลยครับอย่างนี้ สบายเลยฮะ มาครับหมาเหล็กจู่โจมกระทืบลงมา ใบมีดหมุนวนควงกันมาครับเอาละครับจบไวแน่นอนอ่ะบอกเลยทงโทกิยงครับนี่ครับตัวจบเกมครับวรชาฟาดกระหน่ำซัมเมอร์เซลปาบปาบ ปึ้งเรียบร้อยเรียบร้อยมาครับแล้วฝั่งตรงข้ามใช้คอปุ่มบอมด้วยนะไม่ได้ใช้คออัศวินจักรกลนะครับนี่รอบชิงนะเนี่ยสุดยอดไปเลยฮะแปลว่าใช้คอปุ่มบอมมาตลอดหรือเปล่าโดนดาบแสงดาวประกายแสงนาตีปาดไป ลงไปนอนหรือเปล่าฮะ ควงบัตรเลวิวใส่โคนเดี๋ยวนะมันเปลี่ยนชื่อ skill หรือเปล่าครับน่าจะเปลี่ยนชื่อ skill ระดม อ้าวไม่ได้ระดมยิงกดทับจุดกดเส้นแล้วว่ะระดมยิงอะไรสุดขีดไม่รู้นะครับผมเปลี่ยนชื่อ skill แล้วว่ะตรงนี้ เสียงความหวัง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  มาครับ ปึ๊บมาวรชาฟาดกระหน่ำซัมเมอร์เซล ก็รับแรงกระแทกกันไป สบายครับ ตรงนี้ปุ๊บมาม้าเหล็กจู่โจมกระทืบลง One Punch Man World เงียบไปเลยอันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับ มาฟาดกระหน่ำซัมเมอร์เซลโอ้โหใส่กระบองเหล็กด้วยครับตรงนี้ไปยังมาสามสิบสองล้านหรือสามร้อยล้านสามร้อยล้านมากกว่า ฟาดใส่ target เดียวสามร้อยล้านก็ติดโล่กันไปครับเสียงความหวังมาอีกแล้วโอ้โหจินาวุฒบอกเลยว่าเถื่อนจัดจัดจริงๆครับเถื่อนจัดจัดจริงๆดาบแสงดาววิชาดาบแสงดาวประกายแสงนัตตี โอ้ติดโล่ทุกตัว มาครับทงทงยงลบโล่ครับ จบเกมหรือเปล่าครับน่าจะจบเกมได้เลยน่าจะจบเกมเลย เรียบร้อย เรียบร้อยครับสำหรับคลิปนี้เป็นไงๆบ้างครับสำหรับคลิปนี้ถ้าชื่นชอบยังไงครับกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปด้วยสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมจริงๆแล้วเจอกันใหม่ในศึกดวลตัวบัคว่าพี่บัสจะสามารถคว้าแชมป์ได้หรือไม่ในตอนที่มันมีเกรวิน UR แล้วสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมจริงๆแล้วเจอกันใหม่บ๊ายบายสวัสดีครับ